ว่าแต่ออกจากเรือนได้ ฝนก็เริ่มตั้งเค้าแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็สิพากันไปขายของที่ตลาดนัดครับพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง ขี่มานำทางก็ตกมาเรื่อยเรื่อยครับพี่น้อง ตกแรงนำเดะมื้อนี้ ถึงฝนสิตกแรงส่ำใด ใจพ่อค้าแม่ค้าอย่างพวกผมก็สู้คือเก่าครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่บ้านเชียงแล้วครับ มาถึงตลาดนัดเรียบร้อยแล้วก็ตั้งร้านครับพี่น้อง ฟ้าวตั้งช่วยกันสองแม่ลูกนี่นะครับ อ่า มื้อนี้เราก็จะขึ้นผ้ากันฝนนำครับพี่น้อง หลังจากที่ผมตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ย่างมาเซเว่นครับพี่น้อง มาหาซื้อน้ำกินครับ น้ำที่ผมก็อยากสิกินก็คือน้ำโค้กนี่แหละครับพี่น้อง แนวคนมันมักเนาะ ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฟ้าวกลับร้านครับพี่น้อง ฟ้าวไปจัดร้านครับ อ่า ฟ้าวก่อเหล็กก่อหยังครับพี่น้องให้มันเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นแม่ผมก็สิห้อยเสื้อผ้าต่อครับพี่น้อง ลงของเตรียมของไว้ครับพี่น้อง เพื่อที่สิให้ลูกค้ามาเลือกซื้อของครับ หลังจากที่แม่จัดเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วครับ อ่า ลูกค้าเพิ่นก็มาเปิดบิลให้ครับพี่น้อง มื้อนี้ได้กางเกงช้างห้าตัวครับพี่น้อง ได้เปิดบิลใหญ่ใหญ่ครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับ อ่า ที่มาเลือกอุดหนุนร้านเราครับพี่น้อง อ่า แถมกดไลก์ให้เพจเรานำครับ มื้อนี้ก็บ่คิดว่าสิได้ขายของครับพี่น้อง เพราะว่าบรรยากาศมื้อนี้มันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ